สวัสดีค่ะ
ปานจะคือมีสิวประดับดังนะพี่ ไป
สวัสดีค่ะพระเอกตัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อนิสาครับ
รอหลายรอหลาย ตัวจริงรอหลายรอหลาย
โอ้ โอ้ยอย่าว่ารอเถอะ
รอหลายพี่น้องไปจะคลิปเรามือนี่
คลิปที่สอง
ว้าดเลือดไหล
มื้อเช้ามาฮอดก็รีวิวก่อนคลิปหนึ่งแล้วก็หลับยาว
โอ้
อันนี้ก็ฟื้นก็มาใส่ต่ออีกคลิปสองคลิปก่อน
ดีแล้วดีแล้วโอ โอเค
หากินข้าวก่อนหิวข้าวหิวข้าว
กับพี่น้อง ฮะ
บ้านได้เสียงยันในบ่ได้หู
บริญญาเด้อ
บ่ไปนี่แหละ
ค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนิสาเต้ยเสด็จละพล Official นะคะพี่น้องมื้อนี้เฮาเดินทางมาฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวพาพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศด้านหลังนะคะ พี่น้องว่าเป็นจังได
รถบัสเขาสิย้ายไป
พี่น้อง ตอนนี้ก็คือฝนไปแล้วนะคะฝนไปแล้ว เสียหลายอันนี้ก็คือ
สั่งสาร
ทางผมนะคะพี่น้องอย่างก็แม่
ก็กับมาสั่งสารอย่างไรเนาะ
เอากระทายคลิปดิเด้
พอละบอก
โอ้ขอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตพี่น้องขออนุญาตพี่หอมถ่ายคลิปได้ไหมคะ พอดีหนูเป็น FC พี่หอมอะค่ะ
แต่ว่าคือหลายคลิปแล้วดี
เอาอันนั้นอันนั้นคลิปพี่ปันนะคะพี่หนูขอ ขอสัมภาษณ์อะไรนะคะเอาเรียกค่าตัวไปดีกว่าค่ะ ไม่ถ่ายแล้วค่ะ สวัสดีซอบีบีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าดขาวหลายหวานหลายขาวหลายหวานหลาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้ำจากอนิสานะคะพรุ่งนี
ขอ ขอบคุณเล้ยนะ
ขอบคุณน้ำจากอนิสาพรุ่งนี้ที่จะถึงนะคะ
ผักนอมื่อนี้ก็ว่าจะไปซื้อให้อยุตบาน มันฝนตกอุ้ยขอโทษค่ะ
บ่ได้เกี่ยวกันค่ะบ่ได้ยืนซื้อตามคนเนาะ
ขอโทษค่ะ พี่น้องเบิ่งอันนี้เด้อ FC สาวน้อย FC สาวน้อย FC สาวน้อยขอเสียงหน่อยแล้ว เอาไปยี่สิบเธอเธอฉันยืมเงินเนี่ยฉันนี่ใส่อันค่าเต้นเขายี่สิบบาท
ใส่คืนลอยหนึ่งเด้อ
ยี่สิบบาทพอโอ้ยดีใจใหญ่
ใส่คืนลอยหนึ่งเด้อพี่น้องเป็นพยานเด้อค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนมาเต้นอีกละ
จะได้ขึ้นสาวเนาะ
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยแล้วมาเมมาเมไปเห็นทุกคนเด้อพี่น้อง นี่คือเอกลักษณ์ใหม่จากช่วงเอ่อทุกคนอาจจะเคยฟังแบบปกติแต่ว่า ถ้ามาฟังเพลงชมรมสาวบัวเผลออยู่สาวน้อยจะไม่ปกติเพราะว่าคนปกติส่วนมากจะไม่ได้อยู่ที่สาวน้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
เนี่ยก็
one two three FC สาวน้อย เอาเปียเอามีเงินเด้
มึงบอกอย่างหัน
มีเงินเด้
เศร้าบาทก็ต้องเฮ็ดขนาดนี้เลยบ่โอ้โห
เอาไป เอาไม้เร็ว
ต้นเศร้าบาทก็ต้องเฮ็ดขนาดนี้เลยบ่
พี่น้อง
ๆทุ่มทุนหลาย
ชมรมคนผัวเผือพี่น้องไปฟังเวอร์ชันทางอื่นก็จะเป็นแบบเบเบ basic basic กันวะแต่ว่าขันว่าอยู่สาวน้อยขันว่าอยู่สาวน้อย
คอยได้มาใช้เกือบเลย
ขันว่าอยู่สาวน้อยจะเป็นเวอร์ชันนี้ FC สาวน้อย FC สาวน้อย FC อาทิตย์โอ๊ยไง
หมูไม่เด้งค่ะแต่อีโนตเด้งเองค่ะ
อะ หมูไม่เด้งค่ะหนูเต้นเองค่ะ
หมูไม่เด้งแต่อีโนตเด้งเองค่ะ
อีโรดเด้งค่ะ ไปยี่สิบค่ะ อันนี้ติดหนี่ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ยี่สิบบาทต้องเฮ็ดขนาดนี้เลยบ่
โนดมึงอย่าว่าได้เงินในของกูว่าติดหนี้พะนะ
ได้เต้นแล้วก็เอามาเต้นหาเงินได้แล้วก็เอามา
แม่มันจะมือไม่ได้เต้น
โนด เจ้าก็ยังว่าใจายสด อันนี้ติดหนี้ไว้ก่อนนะพะนะ
บอสจะยี่สิบบาทกับยูไอดีไหม
เสียใจละ
ยังไม่ใช่
มิติใหม่ค่ะ
เอาไหมเนี่ย
มิติใหม่ของวงการหมอลำ
เออ อันนี้คือเป็นกลาง
อืมเพิ่นกับว่าเฮ็ดมิติใหม่เขาก็ต้องเฮ็ดมิติใหม่คือกัน
กลางเต็นท์ เออ เลิศ
แดนเซอร์สิบ่ยอมคือกัน
เลิศ
เขาก็ต้องมีมิติใหม่
มีตีไม้ในการ
โน้ต
เพศผ่ากันฝน
โอ้อันเฮ็ดผิดแม่โยนใส่ผิดหม่อง
ตอนนี้ฝนก็ตอนนี้ฝนก็คือ
ตก
ไปแล้วถามมาตกบ่ตกอยู่ล่ะพี่น้องก็บ่ตัวล่ะพี่น้องเห็นน้ำเสียๆนี่ก็คือมันตกแต่ว่าตอนนี้มันไปแล้ว
อืม แม่น แต่มันเศร้าแล้ว
มันเศร้าแล้วบ่มาอีกเพราะว่าอันนี้ปักตะไคร้แล้วเป็นที่เรียบร้อย
แม่น นั่นล่ะคันไผสีมาคันอันนี้ซาได้บ่จังซี่ก็เอาคันห่มกันฝนหรืออิหยังผ้าสแลนก็เอามาเลย
แมน
เพราะว่าจังใดมันตกไปแล้ว แต่มันต่อไปมันจะบ่ตกเพราะมันจะให้สาวน้อยเล่น
แมนให้สาวหน่อยเล่น
แต่คันอันนี้สาปักตะไคร้ก็คือคันห่มคน standby
เออ เออนี่ยังมานี่
ตรงนี้หมองนางน้ำท่วม
สมองนอน
เอาหัวหัวหัว
โอ้ยโอ้ยก็มาบอกกันแน่นอน
เอามันบ่ถือมันบ่ถือถ้าถือเขาก็ว่าขอโทษก็แล้วกัน
นี่ของใครว่าของแคลง
นี่นะครับพี่น้อง หวานหลายหวานหลาย
เติมความหวานให้ชีวิต
เติมไม่ได้หรอกเพราะเราอกหักมาตลอด
จะเป็นเบาหวานตายแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แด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 
แหม่
แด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 
บอมาหันจากสว่างสีแท้เด้เด้เด้อันยังกดเปิดกีฬาสีเห็นไหมแท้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 น่ะไหม
แด
เออแท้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 
โอ้ยกูนายนี่คือบรรยากาศกล้องนะครับพี่
FC สาวน้อย FC สาวน้อย FC สาวน้อยอะไรแล้ว FC สาวน้อย FC สาวน้อยโอซีอาสาวน้อย FC สาวน้อย
โอ้ย
FC สาว
ขอยังไงขอยังไง
หอมก็ได้
ไอทิศ ไอทิศไอทิศไอทิศ
อีเหม็นมานี่
ไอทิศหัว
เหม็นเหม็นมึงมันซื้อเหม็น อืมจะไปเอิ่นซื้อหอมเป็นเคส
บอกมาบอกมา
จะไปเอิ่นซื้อเหม็นมึงมาเต้น FC สาวน้อยคนนี้
บอกค่ะกูบอกว่าอันนี้อาย
โอ๊ย เราเป็นเขาเดียว
ไม่รู้อยากเห็นไทยตื่น
มึงจะแจ้งบอมึงจะแจ้งบอพรบคุ้มครองไง
แย่งตัว
อืม
ก็ได้เงินหลายอยู่กรุงเทพเดี๋ยวเขาแย่งได้เงินหลาย
มึงมีลิขสิทธิ์บอ
นี่ว่าว่าเมียเด้อเต้นเล่นๆก็ได้
เมื่อยเห็นตัวเนาะเก้าบาทมึงเอาจนหอบตั้งแต่เอาเก้าบาทเนี่ยเก้าบาทมันประเทศขนาดนี้เลยบอ
เอา ตาถ่ายคลิปนี่ก็บ่ได้พ่อบาทเด้นี่ถ่ายไปแล้วจักสิเบิ่งบ่เบิ่ง
เออดีอยู่
สวยหลายสวยหลายหวานหลายอ่ะพี่น้องสำหรับ EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพจบ้านแพงวันนี้เล่นอยู่ที่
FC สาวน้อย FC สาวน้อย FC สาว
หายใจน้ำแต่อีโนดเวลาหลอดหายใจพร้อม
อะไรก่อนเดี๋ยวนะ
ได้
เอาไว้ด้วยอันนี้ซาเต้ยจะเดินร่างไหนก่อน
เอฟซีสาน้อยเอฟซีบัตรไอ้
ลองมาว่าถือ
ต่อมาเถอะจะเอาตอนไหนตอนไหนมาหูใส่กันบ่อย
ถ้าจะลองถือก็อาจจะมาเป็นอนิสา
เอา มันเป็นเอกลักษณ์
แมนแมนแมน
แม่นเป็นเอกลักษณ์
ก็คือคลิปนี่สิประมาณสิบแปดนาทีเพราะว่าที่แรกปิดแล้วเด้ แต่ก็มีอีหยังใหม่ๆมันเบิ่งอีกกับไปอีกประมาณสองนาทีกับสิปิดอีกก็ประมาณสิบแปดนาทีคลิปนี้
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เบิ้งกับเบิ้งบ่เบิ้งกับเบิ้งนะพี่น้องเด้อจะไหนกับพยายามไทยเบิ้งหลอดหลากันย่ามบ่ตายกับยามาจมหน้าจมหลังไปจะได้แล้วฝากเบิ้งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะสำหรับ EP นี้ไว้สนิทสกอนเจอกันใหม่ใน
แมนคันเขาบอกแมนแมนคันเขาบอก
EP ต่อไป
FC สาวน้อย FC สาวน้อย ไปประมาณอีกสองนาทีคลิปนี้คลิปนี้สิไปอีกสอง.